เรามาทวนกันหน่อยครับก่อนที่จะขึ้นเรื่องถัดไปยังจำได้อยู่ไหมครับ สูตรที่1ที่ว่าด้วย1บวก2บวก3บวก4บวกไปเรื่อยๆจนถึง n เราจะสามารถใช้สูตรตัวใดได้ ทวนสิ n คูณ n บวก1ส่วน2ครับถูกต้องนะครับสูตรที่2ที่ว่าด้วย1กำลัง2บวก2กำลัง2บวก3กำลัง2บวกไปเรื่อยๆจนถึง n กำลัง2เราสามารถหาได้จาก เก่งมากครับ n คูณ n บวก1คูณ 2n บวก1ส่วนด้วย6นะครับมันก็คือซิกมา i กำลัง2นั่นเองและสุดท้ายครับซิกมา i กำลัง3ที่ว่าด้วย1กำลัง3บวก2กำลัง3บวก3กำลัง3บวกไปเรื่อยๆจนถึง n กำลัง3เราสามารถหาได้จาก n กำลัง2คูณกับ n บวก1ทั้งหมดกำลัง2ส่วนด้วย4นะครับทีนี้เราจะเอาตัวนั้นแหละนะครับมาใช้ประโยชน์มาหาค่าต่างๆนะครับวันนี้ครับเราจะหาผลบวกของอนุกรม นะครับการหาผลบวกของอนุกรมก็คือการหาสัญลักษณ์ของ Sn ลูก ผลบวกอนุกรม Sn ซึ่งมีค่าเท่ากับซิกมา AI หรือมีค่าเท่ากับซิกมา AN หรือเท่ากับ a1 บวก a2 บวก a3 บวกไปเรื่อยจนถึง an นั่นแหละนะครับเราจะเรียกว่าผลบวกของอนุกรมวันนี้ยากนะครับดูกันดีๆแล้วช่วยครูด้วยครับมีข้อเดียวลูกแต่ยากดูให้ดีๆนะเราจะหาผลบวกของอนุกรมต่อไปนี้ครับคือ1กำลัง2บวก3กำลัง2บวก5กำลัง2บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก 2n ลบ1ทั้งหมดกำลัง2สังเกตดูว่าข้อนี้ ฐานของเขามันเรียงเป็นจำนวนตัวเลขที่เรียงกันไหม ไม่ครับมันไม่ได้เป็น1 2 3 4ใช่ไหมลูกแต่มันเป็น1 3 5ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง 2n ลบ1กำลังทั้งหมดกำลัง2ทีนี้เราอยากรู้ว่าผลบวกของอนุกรมชุดนี้มันเป็นยังไง นะครับมันก็จะมีวิธีการคิดอ้างอิงจากผลบวกอนุกรมจากสูตรข้างบนครับดังต่อไปนี้อ่ะ ค่อยๆไปด้วยกันนะครับ1กำลัง2ลูก1กำลัง2เป็นพจน์ที่เท่าไหร่ครับ พจน์ที่1ก็คือ a1 นะครับเป็นพจน์ที่1 3กำลัง2ล่ะ เป็นพจน์ที่2คือ a2 5กำลัง2ล่ะ ได้ a3 แล้วกูถามว่า 2n ลบ1ทั้งหมดกำลัง2ล่ะ ได้อะไรลูก พจน์ที่ n เก่งมากคือ a กำลัง n นะครับดังนั้น โจทย์บอกว่าเราสามารถหาผลบวกอนุกรมได้จากตรงนี้เห็นไหมครับ Sn หรือ sigma ai หรือ sigma an เห็นไหม sigma an แสดงว่าอีตัวนี้ครับก็จะเป็น sigma ของ an ได้ ดังนั้น พจน์ที่ n ของชุดนี้ก็คือ 2n ลบ1ทั้งหมดกำลัง2ก็คือ 2n ลบ1ทั้งหมดกำลัง2ค่อยๆไปนะครับไปช้าๆดังนั้นเราต้องการหาผลบวกอนุกรมก็คือ Sn นะครับมันมีค่าเท่ากับซิกมา an มีค่าเท่ากับซิกมา ai ดังนั้นมันก็จะมีค่าเท่ากับซิกมาของ 2n ลบ1ทั้งหมดกำลัง2ด้วย 2n ลบ1ทั้งหมดกำลัง2ทันไหมครับ ทันไหม ต่อไปทีนี้สังเกตดูครับ 2n ลบ1ทั้งหมดกำลัง2มันคล้ายๆกับอะไรลูก มันคล้ายๆกับอะไร คล้ายๆกับอะไรครับ กำลังสองสมบูรณ์นะครับมันอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ ทวนหน่อยกำลังสองสมบูรณ์มันเป็นยังไง ถ้ากำลังสองสมบูรณ์เขาบอกว่าถ้าหน้าขออนุญาต เขียนเป็นภาษาไทยนะถ้าหน้า ลบหลังทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่จำได้ไหมกำลังสองสมบูรณ์
หน้าบวกหลัง
หน้า กำลังสอง no ถ้าเขาเป็นลบเขาก็จะต้องเป็นลบด้วยลบ สองหน้าหลังบวก หลังกำลังสอง แล้วถ้าสมมติเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองล่ะ หน้ากำลังสอง เหมือนกันเลยบวก สองหน้าหลังบวก หลังกำลังสองอันนี้เรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์ แต่เมื่อสักครู่ได้ยินเสียงแว่วๆครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ที่เป็นผลต่างกำลังสอง ที่ว่าด้วย หน้า กำลังสอง ลบหลังกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะได้หน้า ลบหลังคูณหน้าบวกหลังนั่นเองอันนี้เรียกว่าผลต่างกำลังสอง นะครับ สามสูตรนี้เจอกันบ่อยๆเนาะแต่สิ่งที่มันคล้ายกับสิ่งที่เรากำลังหาอยู่คือแบบไหนครับ แบบไหน หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองอ่ะดังนั้นครับเราก็จะมากระจายค่าตัวนี้ลูก กระจายค่าตัวนี้ ซึ่ง Sn ก็จะเท่ากับซิกมา 2n ลบ1ทั้งหมดกำลังสองทีนี้ถามครับ อะไรคือหน้าครับ
N เอ้ยไม่ใช่สอง
2n อะไรคือหลังครับ1อ่ะแทนลงสู่สูตรเราก็จะได้ซิกมาหน้ากำลังสอง 2n
กำลัง
2n ทั้งหมดกำลังสอง ลบ 2หน้าคือ 2n คูณหลังคือ1บวกหลังกำลังสอง1กำลังสองครับ นะครับทำให้เป็นผลสำเร็จหน่อย เราจะได้ซิกมา 2n กำลังสอง เวลากำลังสองกำลังสองเข้าทั้งตัวเลขแล้วก็ตัวแปรครับ2กำลังสองได้4 4n กำลังสองลบ2คูณ 2n 4n บวก1กำลังสอง1ครับ ทำไงต่อ เราสามารถกระจายซิกมาเข้าไปในวงเล็บได้ครับ เราสามารถกระจายซิกมาเข้าไปในวงเล็บได้ได้อะไรลูก ซิกมาเอาตัวเลขไว้ด้านหน้าได้ไหม ได้ ยังไม่ต้องก็ได้เราก็จะได้ซิกมาของ 4n กำลัง2ลบซิกมาของ 4n บวกกับ ซิกมาของ1ทีนี้ตาม สมบัติของเขาเราสามารถเอาตัวเลขไว้ ด้านหน้าซิกมาได้นะครับเอาไว้ด้านหน้าซิกมาได้ เราก็จะได้อะไรลูก4ซิกมา n กำลังสองลบ4ซิกมา n บวกซิกมาของ1ถ้าซิกมาของค่าคงตัวเราไม่ต้องย้ายไปครับ ทีนี้เราจะใช้สูตรการหาผลบวก n พจน์ครับ จำได้ไหมซิกมา n กำลังสองก็คือซิกมา i กำลังสองนั่นแหละ มีสูตรว่ายังไงซิกมา i กำลังสองหรือซิกมา n กำลังสอง
N คูณ n บวกหนึ่งคูณสอง n บวกหนึ่งส่วนหก
เก่งมากเราก็แทนค่าไปเลยครับเอาสูตรนั่นแหละมาแทนค่าในนี้ครับ บอกแล้วว่ายากนิดนึงลูกเราก็จะได้4คูณกับแทนค่าสูตรที่หนูพูดตะกี้นี้เลย n คูณ n บวก1คูณ 2n บวก1ส่วน6 แล้วยังไงต่อ ลบ กับ4ซิกมา n ก็คือซิกมา i ตัวเดียวกัน ซิกมา i มีสูตรว่ายังไง n คูณ n บวก1ส่วน 2ครับ แล้วยังไงต่อ บวกกับซิกมาตัวเลขครับ เราต้องเอาตัวบนลงมาคูณนั่นแสดงว่าเราต้องเอา n ลงมาคูณ n คูณกับ1ครับ ข้างบนก็คือเป็น n ครับเรากำลังหา n อยู่ แล้วก็จะเอา n ลงมาคูณกับ1อ่ะต่อครับ ไปยาวๆนะครับดูดีๆทีนี้ ยุบให้เป็นผลสำเร็จครับทำให้เป็นผลสำเร็จ6ตัด4ได้ไหมเอาแม่อะไรตัด แม่2 2อะไรได้4 2อะไรได้6ตัวหลังหน่อย2อะไรได้4 2 2ทีนี้ เห็นไหมครับ2คูณอยู่กับ n คูณอยู่กับ n บวก1คูณอยู่กับ 2n บวก1นักเรียนก็เอา2คูณ n ก่อน2คูณ n ได้เท่าไหร่ 2n และกระจายเข้าวงเล็บใดวงเล็บ1ครับ ครูก็เข้ากระจายเข้าวงเล็บหน้านะ ช่วยกันเอา 2n คูณ วงเล็บแรก 2n คูณ n ครับ 2n คูณ n 2n กำลัง2บวก 2n คูณ1 2n ช่วยคูณหน่อยลูก คูณกับตัวหลังเหมือนเดิมเพราะเราไม่ได้เอาเข้าไปคูณนะครับส่วนด้วยเท่าไหร่ เก่งมากส่วนด้วย3ลบตัวหลังทำเช่นเดียวกันครับ4คูณ n ได้ 2n และกระจายเข้าใน วงเล็บช่วยกัน2n กำลัง2บวกกับ 2n คูณ1 2n บวกกับ n คูณ1 n ตัวเดียวโอเค ทีนี้ต่อนะกระจายตัวหน้าต่อครับในวงเล็บ2วงเล็บที่เขาติดกันเห็นไหมครับ เรากระจายครับ หน้าคูณหน้า หน้าคูณ หลังนะครับแล้วก็เอาหลังคูณหน้าและหลังคูณหลังช่วยคูณหน่อยช่วยกัน 2n กำลัง2คูณ 2n 4n n คูณ n ลูก n กำลัง2คูณ n n คูณ n ได้ n กำลัง2ดังนั้น n กำลัง2คูณ n 4n กำลัง3 2n กำลัง2คูณ1 บวก 2n กำลัง 2ต่อไปหลังคูณหน้า 2n คูณ 2n บวก2คูณ2เป็น4 4n กำลัง 2 2n คูณ1บวก 2n อย่าลืมว่าไอ้ชุดเนี้ยเขาอยู่ส่วน 3 ตัวหลังเปิดวงเล็บออกลูก ตัวหลังเปิดวงเล็บออกก็จะได้ลบ 2n กำลัง 2 เอาลบกระจายเข้าลูกลบเจอบวกเป็นลบ 2n บวก n ทำให้เป็นผลสำเร็จอีก นะครับตัวบนตัวที่รวมได้คือกำลังที่เหมือนกันเอาตัวเลขด้านหน้าบวกลบกันได้เลย ช่วยครูหน่อยได้ 4n กำลัง 3 บวก 2n บวก 4n บวก 2n กำลัง 2 บวก 4n กำลัง 2 ครับบวก 6n กำลัง 2 บวก 2n ตัวส่วนยังเป็น 3 อยู่ ต่อไปครับ ตัวนี้ครับลบ 2n บวก n ได้เท่าไหร่ ลบ2บวก1ลบ2บวก1ลบลบ n ถูกแล้ว นะครับทำไงต่อจ๊ะ ทำไงต่อจ๊ะ เราต้องทำให้ เนี่ยต้องการให้ชุดนี้ครับ เข้าไปบวกลบกับชุดนี้ได้ ต้องทำให้ส่วนเท่ากันโดยเอาอะไรคูณ เอา3คูณนะครับเอา3คูณ แป๊บหนึ่งนะลูกคุณจะทำให้มันชัดเจนขึ้น ชุดนี้ นะครับ เราก็จะเอา นำ นะครับ3ส่วน3คูณเข้านะครับ คูณเข้าช่วยคุณหน่อยครับ ตัวบน เราก็จะได้ เดี๋ยวพึ่งครับเอาตัวบนตัวหน้าก่อน 4n กำลัง3บวก 6n กำลัง2บวก 2n เอา3คูณเข้าครับ3คูณ2 3 2 6 6n กำลัง2ลบ ลบ3ส่วนทีนี้เท่ากันหมดยัง เท่ากันหมดแล้วครับ ส่วน3อ๋อ 3n ด้วยนะครับลูก โอเค ไงต่อครับ 6n กับลบ 6n ตัดทอนได้ไหม บวก 6n กำลัง2กับลบ 6n กำลัง2ตัดได้หมดไปครับเราเหลืออะไรลูก 4n กำลัง3
บวก
บวก 2n กับลบ 3n ลูก เหลือเท่าไหร่ เหลือลบ n โทษนะลูกเดี๋ยวผมเขียนใหม่ 4n กำลัง3ลบ n ส่วน3ทำจัดรูปให้สวยงามใหม่ดึง n ออกได้ไหม จัดรูปให้สวยหน่อยดึง n ออก1ตัวด้านในเหลืออะไรลูก 4n กำลัง ดึงออกไป1ตัวก็จะเหลือแค่2ตัว n ตัวหลังดึงออกไปเหลืออะไร เหลือ1ถูกต้องครับเหลือ1ส่วนด้วย ส่วนได้3ดังนั้นครับผลบวกของอนุกรมชุดนี้ครับเราก็จะได้ n คูณ 4n กำลัง2ลบ1ส่วน3เรียบร้อย นี่คือชมหน้าของเขาครับวิธีการทำให้เป็นผลบวกของอนุกรม นะครับ อันดับแรกครับนักเรียนกระจาย นะครับกระจายตัวนี้ออกก่อนนะครับอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ กระจายซิกมาเข้าแทนสู่สูตรการหาผลบวกแล้วก็จัดรูปใหม่ครับ ให้อยู่ในรูปที่ง่ายที่สุดนะครับอ่ะมีใครจะถามอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีนักเรียนลองทำแบบฝึกหัด ที่14ข้อที่2ดูนะครับ ลงมือทำครับ